รวบแก็งขโมยรถจักรยานยนต์วัยละอ่อนทันควันคาวัด เมื่อเวลา 3:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดีว่าได้ช่วยกันจับโจรขโมยรถจักรยานยนต์ไว้ได้ที่บริเวณหน้าวัดชัยมงคลพัทยาใต้หมู่ที่ 10 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุง หลังจากรับแจ้งจึงพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่เร่งรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบไทยมุงจำนวนมากยืนล้อมตัวผู้ก่อเหตุไว้เป็นเยาวชนทราบชื่อว่านายเอ็มนามสมมุติอายุ 15 ปีพร้อมของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave 125i สีดำทะเบียนงองูต่อเต่ายอยักษ์ 6 ชลบุรีที่ขโมยมาก่อนตามจับผู้ต้องหาได้เพิ่มอีก 3 ราย โดยหลังก่อเหตุได้วิ่งหลบหนีเข้าไปซ่อนตัวภายในวัดชัยมงคล ได้แก่นายบีนามสมมุติอายุ 13 ปีนายต้นนามสมมุติอายุ 13 ปีและนายอามอายุ 13 ปีนามสมมุติเช่นเดียวกันซึ่งทั้งหมดได้วิ่งหลบหนีไปในมุมมืดของภายในวัด แต่ก็ไม่รอดสายตาของเจ้าหน้าที่และพลเมืองดีที่ติดตามจับกุมได้หมดทั้งแก๊งก่อนที่จะควบคุมตัวทั้งหมดไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา ต่อมาเจ้าของรถได้ติดตามมาในที่เกิดเหตุทราบชื่อคือนางสาวสุภัทราการะเกตอายุ 30 ปีได้เล่าให้ฟังว่า ตนเองนั้นได้พักอยู่ที่ห้องเช่าภายในอรุโณทัยซอย 4 แต่ช่วงที่เกิดเหตุตนทำงานอยู่ที่บาเบียก่อนมีเพื่อนโทรศัพท์มาบอกว่ารถจักรยานยนต์ของตนนั้นถูกลักขโมยไป หลังจากทราบเรื่องจึงได้ออกติดตามหาก่อนจะมาพบว่าวินรถจักรยานยนต์หน้าวัดชัยนี้ได้ช่วยกันจับกุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ด้วยความดีใจจึงเร่งรีบมาดูก็พบว่าเป็นรถของตนจริงๆก่อนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ จับตัวไปดำเนินการต่อไป ด้านนายกิตตสอนสุขมนอายุ 28 ปีได้เล่าให้ฟังว่าตนเองนั้นได้นั่งรับลูกค้าอยู่ที่วินของตนจู่ๆสังเกตเห็นว่ามีกลุ่มเยาวชนผู้ก่อเหตุได้ถีบรถจักรยานยนต์ เมื่อมองดูดีๆก็พบว่ารถคันที่ถูกขโมยมานั้นเป็นรถจักรยานยนต์ของเพื่อนตนจึงได้ตะโกนให้เพื่อนๆในวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนี้ช่วยกันตามจับตัวและสามารถจับได้1คนส่วนเพื่อนร่วมแก๊งได้ไหวตัวทันทิ้งรถและวิ่งหลบหนีเข้าไปในวัด จึงได้พากันออกตามหาพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจจนสามารถจับตัวเพิ่มได้อีก3คนรวมเป็น4คนที่แอบหลบซ่อนตัวอยู่ในวัดก่อนที่ตำรวจจะคุมตัวไปสอบสวนต่อไป ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบสวนเพิ่มเติมแต่ผู้ต้องหาเองไม่เปิดปากพูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้แต่อย่างใดทั้งหมดเองก็เป็นเยาวชนอยู่อย่างไรก็ตามจะทำการสอบสวนขยายผลเชื่อว่าจะทำกันเป็นขบวนการพร้อมทั้งได้ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุไว้ได้1คัน เป็นรุ่นยี่ห้อ Honda Wave 110 สีดำทะเบียน1กไก่ชชิง9426 จังหวัดสกลนคร ก่อนตรวจสอบว่ารถคันดังกล่าวที่ผู้ก่อเหตุใช้เป็นรถจักรยานยนต์ที่ขโมยมาหรือไม่ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกการจับกุมพร้อมทั้งตั้งข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินการไปตามขั้นตอนของกระบวนการตามกฎหมายต่อไป News24 ทิวากร กฤษมณีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน